สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง onemai CHANNEL นะครับ ตอนนี้อยู่ริมทะเลครับ นี่ นะฮะ ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง onemai CHANNEL นะฮะ วันนี้มาพบกับ onemai CHANNEL ครับคือเก่านะ เดี๋ยวจะพาไปดูพี่น้อง ไปรับชมนะฮะการทำงานของผมวันนี้นะ วันนี้ก็ คือเก่าพี่น้อง ที่ไปให้งานนะ อ่าให้เห็นสภาพแบบนี้นะเราจะลุยกันเลยนะครับเนี่ย มืดครึ้มด้วย คือฝนสิตกนะพี่น้อง ลุยกันเลยครับ ไปเลย ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางต่อนะครับพี่น้องครับ ครับแดดร้อนมากๆเลยนะครับ บอกเลยบรรยากาศตอนกลางวันแดดร้อนนะแต่ก็มีลมนะฮะ เหมือนครึ้มด้วยนะครับ คล้ายว่าฝนจะตกด้วยอ่ะลุยกันต่อเลยครับทุกคน แดดร้อนแรงมากๆครับแดดแดดเหมือนแดดฝนนะครับพี่น้องครับอ่า ไปเลยนะครับ ลุยต่อเลยครับผม นี่ครับแดดจี๊ดเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเราอยู่ช่อง onemai Channel ครับ ตอนนี้อยู่ริมทะเลครับ นี่ นะฮะ ลมแรง ลมแรงมากๆครับ คลื่นทะเลแรงมากครับทุกคนอ่ะดูนะลมแรงมาก ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะ สี่โมงแรงนะ
ครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็เดินทางออกจาก หาดบางแสนหรือว่าหาดแหลมแท่งแล้วนะครับอ่ะทำงานต่อครับ ต้องไปส่งที่อื่นต่ออีกครับ นี่ครับ ชีวิตการทำงานของผมแต่ละวันนะครับนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง อ่ะลุยกันต่อเลยนะครับ อ่าจะไปสิ้นสุดที่ไหน ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยังอยู่ริมทะเลอยู่นะฮะ อันนี้คือเขตแหลมแท่งครับนะ ตรงด้านหน้าเราก็จะไปแบบเขาสามมุกนะฮะทุกคนนะ แต่ผมอาจจะไปไม่ทั่วแล้วครับ ผมไปตามออเดอร์ครับ ไปทำงานครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่มารับชมนะจนจบนะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับทุกท่านครับใครที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่อง onemai CHANNEL ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ onemai CHANNEL ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วนะครับ